เชิญคุณอังคณา นีละไพจิตรครับ
เรียนท่านประธานดิฉันอังคณา นีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะท่านประธานคะดิฉันขอแปรญัตติโดยเพิ่มวรรคท้ายในอนุมาตราสามนะคะว่าในการเสนอรายชื่อบุคคลที่สมควรได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญให้คำนึงถึงสัดส่วนทางเพศสภาพภูมิภาคการมีส่วนร่วมของกลุ่มชาติพันธุ์คนพิการและเยาวชน ท่านประธานคะหัวใจสำคัญของการร่างรัฐธรรมนูญคือการเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการร่างด้วยเหตุนี้จึงเห็นสมควรวางหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญให้คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเพื่อให้บุคคลเหล่านี้ มีโอกาสเสนอความเห็นในการร่างกฎหมายที่จะสามารถคุ้มครองบุคคลทุกคนในประเทศไทย ท่านประธานคะเนื่องจากประเทศไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมการเปิดโอกาสให้ประชาชน กลุ่มชาติพันธุ์รวมถึงคนพิการมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง นอกจากนั้นการกำหนดให้การคัดเลือกให้คำนึงถึงสัดส่วนทางเพศสภาพยังสอดคล้องกับเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ เอส ดี จี เป้าหมายที่ห้า คือรัฐมีหน้าที่ต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้หญิง ในกระบวนการตัดสินใจทางการเมืองการตรากฎหมาย การมีส่วนร่วม ของผู้หญิงจึงเป็นทั้งสิทธิ์และเป็นหน้าที่ของรัฐ นอกจากนั้นนะคะ ยังเป็นการเพิ่มความชอบธรรมและความโปร่งใสของกระบวนการนิติบัญญัติในการร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของ บุคคลทุกภาคส่วนโดยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังท่านประธานคะถ้าไม่มีการเสริมโอกาสให้กับคนที่เปราะบางได้มีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญเราอาจได้กรรมาธิการที่มีแต่อดีตข้าราชการหรือนักวิชาการหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงแต่จะไม่มีคนที่ด้อยโอกาสที่จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยตัวเขาเอง ดิฉันจึงเห็นว่าการเพิ่มถ้อยคำให้ผู้หญิงและกลุ่มเปราะบางต่างๆได้มีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อทำให้รัฐธรรมนูญครอบคลุม ในทุกมิติ มีความเป็นธรรมลดอคติทางเพศส่งเสริมสิทธิและความเสมอภาคและเป็นกฎหมายสูงสุดที่มาจากประชากรทุกกลุ่มอย่างแท้จริงค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน